เซาแธมป์ตันเคยรู้สึกว่าฟานไดจ์ติดหนี้เรา อดีต ซี อี โอ เผย น่าอายกับท่าทีในตอนนั้น ความในใจจากอดีต ซี อี โอ เซาแธมป์ตัน เวอร์จิลฟานไดจ์ต้องรอคอยกว่า หก เดือนกว่าจะได้ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูล หลังจากที่สโมสรต้นสังกัดอย่างเซาแธมป์ตันได้รับคำขอโทษจากลิเวอร์พูลในดีลที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายครั้งนั้น และล่าสุดมาร์ตินเซมเมนส์อดีต ซี อี โอ ของเซาแธมป์ตันก็ได้ยอมรับว่าความเชื่อของสโมสรที่ว่าฟานไดจ์ติดหนี้เรานั้นเป็นเรื่องที่น่าอายในตอนนี้ ในการให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเซมเมนส์ได้อธิบายถึงเหตุผลที่เซาแธมป์ตันใช้ท่าทีที่แข็งกร้าวกับกองหลังชาวดัชรายนี้ และยอมรับว่าเมื่อมองย้อนกลับไปแล้ว นั่นไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีที่สุด เวอร์จิลฟานไดจ์เป็นดีลที่ใหญ่มากสำหรับเรา เราปฏิบัติต่อเขาในแบบที่แตกต่างออกไป และบอกว่านายไปไม่ได้ ซึ่งมันไม่ได้ผลดีกับเราเลยเซเมนส์กล่าว ฟานไดค์ต้องการย้ายแต่ไม่เคยสร้างปัญหาให้กับสโมสรเลยแม้ในขณะที่เขาต้องการย้ายออก เขาไม่เคยพูดคำที่ไม่ดีกับใครเลยแม้แต่คำเดียว แต่เขาต้องการย้ายออก และมันไม่มีประสิทธิภาพสำหรับเราที่จะรั้งตัวนักเตะไว้ เขายอมรับว่าสาเหตุที่รั้งตัวไว้ถึงเดือนมกราคมก็เพราะ พวกเขาเชื่อว่าเราจะได้รับเงินค่าตัวเพิ่มขึ้นถ้าเขาอยู่ต่อ เขามีอาการบาดเจ็บหนักและพักไปประมาณ หกถึงเก้า เดือน และเรารู้สึกว่าเขาติดหนี้เรา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอายมากเมื่อผมย้อนกลับไปคิดถึงมัน ในที่สุดลิเวอร์พูลก็ประกาศการเซ็นสัญญาคว้าตัวฟานไดค์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสถิติของสโมสรและเป็นค่าตัวกองหลังที่แพงที่สุดในโลกในตอนนั้น และฟานไดค์ก็พิสูจน์ให้เห็นอย่างรวดเร็วว่าค่าตัวนี้คุ้มค่าแค่ไหน เขาได้ก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลก คว้าแชมป์มาแล้ว แปด รายการ และยังได้รับเกียรติเป็นรองบัลลงดอร์ รวมถึงก้าวขึ้นเป็นกัปตันทีมคนปัจจุบันของลิเวอร์พูลอีกด้วย
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ